สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านกันใน One Punch Man นะครับ หลังจากที่ผมหายไปพักใหญ่ๆเลย คราวที่แล้วเนี่ยผมได้อธิบายเกี่ยวกับวิธีการคำนวณ Passive Skill ของวัคซีนแมนไปว่ามันต้องคำนวณยังไงถึงทำให้แรงขึ้นได้ ก็สามารถเข้าไปดูกันได้เลยนะครับ ผมแปะลิงก์เอาไว้ข้างล่างแล้ว ทีนี้คลิปที่แล้วเนี่ยผมจะเจาะจงเกี่ยวกับเรื่องการ buff Extra Damage จาก Passive ของวัคซีนแมนไป ดังนั้นเนี่ยคลิปนี้ก็เอาจะต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วหน่อยนิดนึงก็คือว่าผมจะอธิบายในเรื่องเกี่ยวกับ damage แบบต่อเนื่องนะครับ หรือเขาจะเรียกกันสั้นๆว่า DoT อันนี้ผมจะสรุปรวมๆให้ฟังก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะเข้าไปที่การคำนวณกันสำหรับมือใหม่ที่ยังไม่ทราบว่า DoT คืออะไรนะครับ DoT เนี่ยมันก็คือ debuff ประเภทหนึ่งที่อีกฝ่ายจะโดนต่อเนื่องไปเรื่อยๆ จนกว่า ไอ debuff ตัวนี้ครับไม่หายก็ตาย 2 อย่าง ทีนี้ ไอ debuff ตัวนี้ที่ว่าเนี่ยมันมีอยู่ 2 ประเภทก็คือเผาไหม้กับกัดกร่อน 2 อย่างเนี้ยมันแตกต่างกันก็คือว่าแบบเผาไหม้เนี่ยพอมันถึงรอบตัวตัวนั้นที่โดน debuff เผาไหม้เข้าไป มันก็จะโดน damage ต่อเนื่องจากเผาไหม้ไปเลยทีเดียวจัดหนักไปเลย ในขณะที่กัดกร่อนเนี่ยครับมันจะโดนไปเรื่อยๆโดนกัดไปเรื่อยๆทุกรอบทุกรอบเหมือนคล้ายๆกับพิษประมาณนั้นครับ ทีนี้ตอนระหว่างเล่นเนี่ยมันจะมี damage ขึ้นมาบนหัวอีกฝ่ายเต็มไปหมดเลยครับซึ่งอันไหนมันจะเป็น damage ต่อเนื่อง เราก็จะดูได้จากข้อความข้างหน้าตัวเลขครับถ้าเกิดว่าเป็น damage ต่อเนื่องภาษาไทยมันจะขึ้นว่าต่อเนื่องเลยตรงๆแต่ถ้าเกิดเป็นภาษาอังกฤษมันจะขึ้นประมาณว่า continue อันนี้ผมไม่แน่ใจนะเดี๋ยวต้องไปดูกันอีกทีนึง กลับมาที่หัวเรื่องหลักกันต่อนะครับอันนี้บอกเลยว่าวิธีคำนวณ damage ของ DoT เนี่ยใช้หลักการเดียวกันกับสูตรคำนวณ Extra Damage ของวัคซีนแมนเลยเพียงแต่ว่าพวก buff ค่า DoT มันจะมีเยอะกว่าเพราะว่าค่า DoT เนี่ยมันคำนวณมาจากค่าพลังโจมตีโดยตรง ดังนั้นคุณผู้ฟังไม่จำเป็นต้องไป buff ที่ค่า DoT ก็ได้แต่ไป buff ที่ค่าพลังโจมตีแทน damage ต่อเนื่องมันก็เพิ่มขึ้นได้เหมือนกัน อันดับแรกเนี่ยเดี๋ยวผมจะสาธิตจาก damage ต่อเนื่องกัดกร่อนของเจ้ากอริบาสก่อนนะครับส่วนเผาไหม้เนี่ยผมเกรงว่าเดี๋ยวเราไปทดลองคำนวณกันเล่นๆเอาทีหลังดีกว่าเหตุผลก็เพราะว่า กัดกร่อนเนี่ยมันหวังผลได้เร็วกว่าเผาไหม้เนื่องจากว่ากัดกร่อนมันไม่จำเป็นต้องรอ turn อีกฝ่ายเริ่ม damage มันก็จะขึ้นมาได้เลย ถ้าเกิดใช้เผาไหม้ไปเนี่ยไม่งั้นเดี๋ยวอีกฝ่ายกว่าจะได้เริ่มก็จะตายเรียบกันก่อนเอานะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่องค์ประกอบหลักๆกันก่อนเลยนะครับ อันดับแรกผมจะไปที่ห้องแลบกันก่อนเนื่องจากว่ามันจะมี Core Power อันนึงที่เพิ่มพลัง DoT ได้นั่นก็คือ Core ของ G-Not นะครับ Core ของ G-Not ของผมตอนนี้อยู่ที่เลเวล5จะมีที่เลเวล2กับเลเวล3ที่เพิ่ม DoT rate 3% 2 อันรวมกันก็คือ 6% อันนี้จะคำนวณแบบเดียวกันกับตอนกรณีที่ผมคำนวณของวัคซีนแมนเลยนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ผมอยากให้ทุกคนดูแต่ว่าผมยังไม่มีก็คือ core อันนี้ ถ้าผมแปลไม่ผิดมันหมายความว่ามันจะเพิ่ม damage DoT เท่าหนึ่งเลย ซึ่งอันนี้เดี๋ยวถ้าผมได้มาเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะทดลองให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ถัดมาครับ เราไปดูที่ตัวละครของผมนะครับ หลักๆที่ผมจะใช้ จะมีวัคซีนแมนนะครับ แล้วก็กอริบาส2ตัว วัคซีนแมนของผมเนี่ย passive มันจะอยู่ที่ 70%ส่วนกอริบาสเนี่ยหลักๆก็คืออันนี้นะครับศัตรูที่ติดกัดกร่อนจะได้รับ damage แบบต่อเนื่อง 20% ของพลังโจมตี แล้วก็อีกอันนึงที่อยากให้ดูก็คือ passive skill ของกอริบาสครับ ศัตรูที่ติดกัดกร่อนทุกๆตัวในสนามจะสามารถเพิ่มพลังโจมตี 10%ต่อ 1 ตัว ซึ่งได้เต็มที่เนี่ยก็คือ 3 ตัวหรือก็คือ 30% ซึ่งอันนี้เนี่ยจะมีผลกับพลังของ damage ต่อเนื่องด้วยเหมือนกันนะครับ ถัดมาที่พลังโจมตีของกอริบาสของผมจะอยู่ที่ประมาณ 167,790 นะครับ ถัดมาใน talent นะครับผมจะใส่ Pain Sigil ให้กับกอริบาสเพิ่มเติมเข้ามาด้วย ซึ่งอันนี้เนี่ยจะเป็นการเพิ่ม damage แบบต่อเนื่องอีก 5,500 damage ต่อศัตรูที่ติดผลของ DoT เท่านั้น แต่ว่า จะเพิ่ม damage 5,500 ได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้น พอรอบต่อไปเอฟเฟกต์อันนี้ก็จะหายไปครับ แต่ว่าตัวผลกัดกร่อนก็ยังคงอยู่นะครับ สูตรคร่าวๆที่ผมคำนวณออกมาแล้วมันก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยว่ามันจะเป็นไปตามที่ผมคำนวณเอาไว้เลยไหม เริ่มมาเราจะเปิดที่คิงก่อนเลยนะครับ แต่ว่าผมจะให้คิงโจมตีแบบธรรมดาไปก่อน เพื่อการกรณีที่คิงไม่ติด critical โอเค คราวนี้ผมจะให้กอริบาสใช้ Ultimate Skill นะครับ น่าจะติดกัดกร่อนทั้ง 3 ตัวเลย โอเค ตอนนี้ติดทั้ง 3 ตัวแล้วนะครับ ทีนี้มาดูกันว่าถ้าจักรพรรดิเด็กตีไป damage จะขึ้นเท่าไหร่ โอเค damage ทั้งหมด 51743 ตามสูตรนะครับ ก็ปัดเศษขึ้นมานิดนึงให้เศษมันหายไป ทีนี้ไอ Pain Sigil เนี่ยครับ มันให้ damage มาแค่ 5,500 หน่วยแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเลย ดังนั้นเรามาดูว่ารอบต่อไปซูเปอร์อลอยตีไปแล้วเนี่ย 5,500 ควรจะหายไปแล้ว เหลือแค่ 46243 เรามาดูว่าจะเป็นยังไงกันนะครับ รอบนี้ก็เท่ากับว่า 46243 นะครับ ตรงตามที่คำนวณเอาไว้เป๊ะเลย ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับสูตรการคำนวณค่า damage ต่อเนื่อง ก็จะมีเพิ่มอีกนิดนึง ก็คือว่าใน talent ขั้นที่ 2 ของตัวที่ debuff สถานะต่อเนื่องได้เนี่ย จะมีให้อัปเกรด damage DoT ด้วยเช่นกันนะครับ อันนี้จะไม่ได้เพิ่มเปอร์เซ็นต์ติด damage DoT นะครับ เป็นการเพิ่ม damage DoT เลยโดยตรง โดยเปอร์เซ็นต์ที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยสูตรจากเดิมแบบนี้นะครับ มันก็จะขยับมาเป็นแบบนี้ ซึ่งตอนนี้ผมอัพไปแล้วที่เลเวล2 มันก็จะเพิ่มขึ้นมา 1% จากเดิม 6% มันก็จะเป็น 7% เอามาคูณกับ 20% นะครับ สุดท้ายนี้ก่อนจากกันนะครับ ผมลองไปหาข้อมูลตัวที่สร้างสถานะ debuff ได้มาคร่าวๆดูว่ามีตัวไหนบ้างที่สร้าง debuff damage DoT ได้บ้าง ซึ่งอันเนี้ยผมจะอิงจากเซิร์ฟไทยเป็นหลักนะครับ เซิร์ฟจีนผมไม่ได้ไปหาข้อมูลมามากเท่าไหร่ ดังนั้นถ้าเกิดผมผิดพลาดหรือตกหล่นอะไรยังไงไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นตารางที่ผมหาข้อมูลมานะครับ จะสังเกตว่า ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ตัวที่สร้างสถานะเผาไหม้ได้จะมาจากฝั่งฮีโร่ซะมากกว่า ในขณะที่ฝั่ง monster เนี่ยจะมีแค่ 2 ตัวเท่านั้นก็คือวัคซีนแมนกับราชาใต้ดิน แต่ว่าฟินิกแมนเนี่ยมันยังไม่เข้าไทย แต่ผมลองไปเช็คดู มันสามารถสร้างสถานะเผาไหม้ได้เหมือนกัน ในขณะที่สถานะกัดกร่อนนะครับ ฝั่งฮีโร่นี่ไม่มีเลย จะไปอยู่ที่ฝั่งของ monster ซะทั้งหมดเลยนะครับ ที่ผมเช็คดูก็มีทั้งหมด 6 ตัวนะตอนนี้ ทีนี้ตัวไหนที่สร้างสถานะ damage ต่อเนื่องใส่ศัตรูเป็นเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีได้สูงที่สุด ผมลองไปเช็คดูนะครับ ก็จะเป็น Metal Knight ถ้าอัปเกรดแล้วจะสามารถสร้าง damage ต่อเนื่องได้ 100% ของพลังโจมตีเลย แต่ถ้ายังไม่ได้อัปเกรดก็จะได้แค่ 50 แต่ว่า ข้อเสียก็คือว่า มันไม่สามารถสร้างเผาไหม้เป็นหมู่ได้นะครับ ได้แค่ตัวเดียวเท่านั้น อันนี้เป็นข้อเสียที่ร้ายแรงมากสำหรับ Metal Knight ดังนั้นถ้าเอา Metal Knight มาเล่นในสายเผาไหม้เนี่ยผมเกรงว่าไม่แนะนำเท่าไหร่ แต่มันสามารถ buff damage ได้เหมือนกันทางหนึ่ง เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาเล่าให้ฟังก็แล้วกัน ถัดมาจาก Metal Knight ก็จะเป็นราชาใต้ดินกับวัคซีนแมนนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเปอร์เซ็นต์ของวัคซีนแมนมัน 80% ตั้งแต่ตั้งต้นเลยโดยที่ไม่จำเป็นต้องไปอัปเกรดพลังอะไรเลยนะครับ แต่ผมมองว่าตัวราชาใต้ดินเนี่ยมันอัปเกรดค่อนข้างง่ายกว่า เพราะว่าเราสามารถหาซื้อตัวชิ้นส่วนในการอัปเกรดได้จาก Peak Arena นะครับ อันเนี้ยมันจะค่อนข้างเหมาะสำหรับมือใหม่ที่ต้องการอย่างน้อยอยากให้มีตัว SSR สักตัวที่มีอัปเกรดอาวุธเลเวล 3 ดาวแล้วอะไรแบบนี้ แต่ว่าก็นั่นแหละครับ มันอาจจะตก meta ไปหน่อย ทีนี้ในส่วนกัดกร่อนเนี่ยครับไม่พ้นกอริบาสแน่นอนครับ ผมบอกเลยว่ากอริบาสดีที่สุดนะตอนนี้ เพราะว่าถ้ายังไม่ได้อัปเกรด Ultimate Skill เนี่ย มันจะได้สูงสุดที่ 20%อยู่นะครับตรงนี้ แต่ถ้าอัปเกรดแล้วก็จะได้ที่ 30%เลย แต่ไม่ใช่แค่อัปเกรดเรื่องตัว Ultimate Skill อย่างเดียวนะครับ ถ้าอัปเกรด Passive Skill ด้วย ตัว Passive Skill ของกอริบาสมันจะ buff พลังโจมตีให้เพิ่มด้วย จากแรกสุดเนี่ยมัน buff ให้ 10%ต่อ 1 ตัวถ้าติดกัดกร่อน มันก็จะมา buff ให้เพิ่มอีก 2 ขั้นก็คือ 15% แล้วก็ 18%เท่ากับว่า 3 ตัว 18%ก็เกือบ 50%ถ้าผมตีเลขไม่ผิดนะครับ ก็ตัวกัดกร่อนนี้ก็จะเป็นกอริบาสดีที่สุดแล้วนะครับ ก็จบกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับข้อมูลเกี่ยวกับ damage แบบต่อเนื่องในคลิปนี้ ถ้าเกิดว่าทางคุณผู้ฟังมีอะไรอยากจะติชมหรือแนะนำอะไรเพิ่มเติมก็สามารถแจ้งมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวไว้เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ